ก็ขอไหว้ทุกท่านก่อนเลยฮะผมยีนจากช่อง JUST PARK นะฮะวันนี้จะมารายงานสถานการณ์ของช่องเราตอนนี้ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้กะจะทำหรอกแต่ว่ามันมีเรื่องที่จำเป็นต้องทำจริงๆ เนื่องจากอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยรายการมาติแลนด์ได้ลงคลิปแนะนำตัวของผมชดเชยไง ก็เลยมีอัตราการ sub ที่เพิ่มขึ้น ตอนแรกเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเพิ่มขึ้นเยอะกันขนาดนี้ก็เลยแบบ มาเพิ่มช่วงที่ผมกำลังงดออกคลิปมันเป็นช่วงสอบเนี่ยผมได้ทำปก cover ไว้แล้ว แต่ว่ามาทำคลิปซ้ำอีกทีกลัวว่า หลายคนอาจจะมองไม่เห็น ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามากด Subscribe ช่องผมนะครับ บอกเป็นทางการอีกทีเลยแล้วกันว่าช่องผมจะเงียบไปจนกว่าจะถึงวันที่ 10 ตุลาคมนะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ แล้วก็ไหนๆก็ทำคลิปแล้วเลยถือโอกาสที่จะสอบถามท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ว่าช่องของผมเนี่ยควรไปในทิศทางไหน โดยผมคิดไว้แล้วประมาณ 2-3 ประเภท เพราะว่าถ้าสังเกตจากช่องผมดีๆเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งเลย คิดจะทำคลิปอะไรก็ทำมันไม่มีหลักมีฐานอะ เลยอยากให้ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์ดูว่าที่ผมคิดนี่ work ไหม อย่างแรกเลยที่ผมอยากทำก็คือแนวแบบ Life is Strange ที่เพิ่งเคยลงไปมันจะเป็นแบบเล่าเรื่องราวแบบสรุปเกมอย่างรวดเร็วแล้วก็แทรกมุกเท่าที่จะแทรกได้ แล้วก็ตัวอย่างมันก็จะเป็นแบบนี้
If you insist, Max.
อ้าวอีนี่ หาว่ากูเลอะเทอะอย่างนั้นเหรอ ได้เลยแม่สาวน้อย
Ow!
อย่างที่สองนี่ก็คือแบบ funny moment คือผมไปเล่นเกมกับเพื่อนกับอะไรเนี่ยแหละ แล้วก็ถ้าเจอช็อตอะไรก็จะอัดรวมๆกันไว้ แล้วถ้ามันมากพอก็จะเอามาทำเป็นคลิปรวบยอด แล้วก็ค่อยมาบรรยายหลังไมค์อีกทีหนึ่ง กันดีกว่า
Hello.
ไอชิบหาย ดวงมึงกับกูนี่ช่างสมพงษ์ซะเหลือเกินนะ โอ้โห และอย่างสุดท้ายเลยก็คือ โอ้อยู่ไหนวะหาไม่เจอ แป๊บหนึ่งต้องไปมันอยู่คลิปล่างๆก็คือแบบรีวิวแล้วก็จัดอันดับต่างๆ นี่ โดยที่จะหาข้อมูลแล้วก็จัดอันดับเองเลยมโนขึ้นมาเอง แล้วค่อยมารีวิวมาขยี้กัน โดยมีพิธีกรถึง2คนในคนเดียวกัน โคตรงงเลยชีวิตทำได้ไงวะ แต่เสียง2นี่ผมจะไปหาเสียงที่มันน่าฟังกว่านี้หน่อยนะ
เคโทสก็เลี้ยงลูกได้อย่างมีพัฒนาการเลยนะ
ยังไง
ก็ตอนแรกน่ะ ฉากที่ลูกมันยิงกวางจำได้ป่ะ ยิงแม่งโคตรเป๋เลย พอให้โอกาสครั้งที่สองเนี่ย ยิงเข้าเป้าเป๊ะเลย
โดนกวางเลยเหรอ
เงอะโดนหัวไหล่พ่อ
<laughs>
ผมขอโทษครับพ่อ
มึงหยุดให้เวลาเยียวยาจิตใจตัวพ่อเหอะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมจะบอกในวันนี้นะครับ ยังไงก็ ขออภัยด้วยอีกทีนึงที่ช่องจะเงียบไป บางคนเพิ่งกดมาแล้วแบบโอ้โหไม่มีอะไรออกเลยเหรอวะก็ ขออภัยจริงๆยังไงก็กรุณาแนะนำด้วยครับว่าพี่อันนี้ทำดีนะพี่อันนี้มึงอย่าทำให้กูเห็นนะขอบคุณมากเลยจริงๆครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับไหว้จ้ะ